โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมนฤดล กาฬดิษฐ์นะครับ
ครับผม
ครับ
ปกติเป็นศิลปินเต็มเวลาเลยไหมครับ
ไม่ครับเป็น part-time artist ครับ
ไม่ทำนะครับผม
ครับผมเป็นพนักงานออฟฟิศครับ
ได้ครับวันนี้ในงานเทศกาลเอาอะไรมาแสดงครับ เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ ครับก็เป็นงานผลงานจิตรกรรมนะครับเป็น
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับพวก บันทึกความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ครับในเทคนิคการ painting นะครับที่จริงๆถ้าจะเรียกว่า optical illusion ก็ได้แต่มันจริงๆมันผสมหลายๆหลายๆวิธี
ครับผม
จะเรียกว่า impressionist ก็ได้นะครับผม
อ่า ครับผม
ครับ
ลองเล่า concept วิธีทำนิดนึงก็คือ
ครับ
ครับผม
ครับจริง concept วิธีทำก็ผมลอกเลียนวิธีการของการทำ painting นะครับผมลอกเลียนจากวิธีการ การพิมพ์ offset นะฮะซึ่ง ยุคนี้อาจจะน้องๆหรืออะไรอาจจะเอ๊ะอะไรคือ offset อะไรเงี้ยแต่มันคือมันก็คือการทำสิ่งพิมพ์อะที่เราเห็นในสิ่งพิมพ์ในยุคก่อน
อืม
นะซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีนะฮะมีประปรายเดี๋ยวนี้มันดิจิตอลเนาะผมก็ด้วยตัวเทคนิคอะผมใช้วิธีการลอกเลียนการพิมพ์สีสีนะฮะของการทำ
ครับ
offset แต่ผมถอดมันเป็นวิธีการทางจิตรกรรมก็คือย้อน เหมือนย้อนกระบวนการนะฮะ
อืม
ย้อนกระบวนการ เหมือนลอกเลียนกระบวนการกลับไปอีกทีหนึ่งครับผม
คืองานมันเกิดมาจากจุดใช่ไหมครับจุดจุดรวมกันแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นสีเป็นเส้นเป็นอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับมันก็คือจริงๆแล้วตัววิธีคิดมันก็มาจากไอการพิมพ์
อ่า
offset พวกนี้มันก็คือจุดที่เรียงกันเป็นเส้นหรือจุดที่รวมกันเป็นฟอร์มใช่ไหมครับถ้าเราไปขยายดูไอ้พวกงานสิ่งพิมพ์อ่ะ
อ่า อ่า ครับผม
แต่ที่เมื่อก่อนมันจะมีกล้องไอ้เล็กๆที่เราดูมันจะเห็นเป็นเม็ดสีที่พิมพ์นะครับแต่ว่าผมก็เอาวิธีนั้นอะมาใช้การทำให้มันใหญ่ให้มันพร่าให้มันเลือนนะฮะเพียงว่า มองอยู่ในระยะที่เหมาะสมก็จะเห็นเป็นปรากฏเป็นภาพนั้นๆครับผม
อืม แล้ววิธีการสร้างสรรค์ยากไหมฮะก็เห็นบอกต้องตีกิจ
ครับ
ต้องเล็งต้องอะไรประมาณนี้
ครับถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมากแต่ต้องใช้ความอุตสาหะนะฮะก็จะต้องมันก็เหมือนกับเราต้องเอาภาพมาภาพต้นฉบับมาแล้วเราก็ มาช่วยเหมือนกับ กรรมวิธีการแยกสี
อ่า
นะฮะทีละสีทีละสีทีละสีแล้วเราก็ค่อยย้อนกลับไปเพ้นมันด้วยวิธีการทางจิตรกรรมนะฮะก็จะต้องตี
อ๋อ
ทำกริด ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับผม
วิธีหาสีนี่คือหาสีมาแทนเพื่อให้มันเกิดน้ำหนัก หนักกลางเบาประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็เลือกว่าเราจะใช้สีอะไรในภาพนี้
ครับจริงๆสีมันก็เลือกด้วย ผมใช้วิธีการพอมันเป็นการย้อนการกระบวนการการพิมพ์อ่ะมันก็จะมีสีที่กำหนดละสีนะครับเพียงแต่ว่าพอเป็นงานจิตรกรรมเราไม่ได้เป็นเครื่องจักรเราก็สามารถใช้ลูกเล่น
อืม
ทางจิตรกรรมเช่นสีเหลืองที่มันมีหลายเฉดสี
อืม
มาเจนต้าสีแดงที่มันมีหลายเฉด blue ที่มีหลายเฉด
อืม
cyan หลายเฉดหรือแม้กระทั่งดำที่มันมีทั้ง opaque opacity นะครับหรือว่ามีแบบ
อืม
transparent อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมเพิ่มลูกเล่นทางจิตรกรรมเข้าไปครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วก็สร้างกรีดสร้างตารางต้องมีพื้นฐาน drawing วาดภาพอยู่แล้ว
จริงๆก็ต้อง
ในการ
ก็ต้องมีเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องดูเรื่องของน้ำหนักอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมีอย่างนั้นอยู่ครับผม
ได้เราดูภาพกันเลยดีกว่าสองภาพข้างหลังเป็นภาพครูเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ภาพแรกเป็นอาจารย์ศิลป์ใช่ไหมครับ
ครับผมครับครับ
อันนี้ก็คือรูปอาจารย์ศิลป์ที่เราเคยเห็นที่ว่า
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็มาลดทอนแล้วก็มาทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
มาแทนค่าพอมอง ในกล้องแนวยิ่งชัดใหญ่เลย
ครับผม
ครับผมแล้วก็อันนี้แทนค่าด้วยสี
ครับ
เหลืองน้ำเงินประมาณนี้
ครับเหลืองแดงน้ำเงินดำครับผม
พอส่องเข้าไปในกล้องนี้แม่งยิ่งเห็นเป็นภาพเลย
ครับผมครับ
ได้ครับสวยครับส่วนอันนี้เป็นแวนโก๊ะ
ครับผม ครับ
ก็เป็น self-portrait แวนโก๊ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นภาพยอดนิยมที่พอเราพูดถึงแวนโก๊ะก็จะเห็นภาพนี้นะฮะ
ก็ ครับ
ครับผม
เวลาที่ทำกิจก็คือที่เพื่อที่ทำให้จุดมันสมมาตร
ใช่
ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ผมมันเป็นวิธี มันไอภาพมันเกิดจากการเหมือนเรียงกันอย่างเป็นระบบอะฮะมีแถวมีจังหวะที่มันถูกต้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
เราก็เลยต้องแสดงว่าอันนี้ก็กิจก็จะเฉียง
ครับมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งใช่แล้วแต่การเราเซตค่าเหมือนกันครับผม
วิ่งมา ได้ครับส่วนอันนี้เป็นโมนาลิซา
ครับครับ
มีสองอย่างมีแล้วรูปขวาอันนั้นละเอียดยิบ
ครับ ครับอันนั้นเป็นอันขวาเป็นรูปภรรยาครับ ครับ
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าใช้จุดที่มันเล็กลง
ใช่ครับก็
ความถี่มากขึ้น
ใช่ครับก็ผมเวลาไปทำงานผมก็อยากจะทดลองดู ว่า เม็ดใหญ่หมายว่าเม็ดของสีนะฮะไอสีเนี่ย
พิกเซลที่มันใหญ่
ที่มัน เล็กใหญ่เล็กใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
มันให้อารมณ์ยังไง
ใช่ครับครับแล้วก็บางทีก็ไปทำให้มันเบลอขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อเล่นกับความรู้สึกของ การมองครับผม
อ๋ออันนี้ก็เป็นโมนาลิซาโอ้พอสองแล้วชัดแจ๋วเลยพี่
ครับ ครับ ครับ
คือ นะสองรูป
ครับ
โมนาลิซาก็คือจากภาพต้นฉบับเพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะลงสีน้ำมันเป็นออกทองๆหน่อย
ครับผมใช้เหลืองที่มันเป็นเหลืองอีกเหลืองหนึ่ง นะฮะแล้วก็พยายามจริงๆมันเป็นลูกเล่นทางจิตรกรรมนะฮะก็คือถ้ามันสีมัน transparent มันก็จะเห็นสีข้างหลังขึ้นมันก็จะมี การเอฟเฟกต์กับสายตามันก็จะเกิดเหมือนถ้ามันจะเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอะนะฮะ
อ่า
ครับ
อ๋อสวยครับสวยสวยสุดยอดส่วนอันนู้นก็พอมาก็คือล้อกับของพี่เซฟ
ครับ
ของพี่เซฟใช่ไหมครับว่าเป็นกับแนวฟังความจำแล้วล่ะการ์ตูนอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นภาพจากการ์ตูนเรื่องจากหนัง
อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนครับอันนี้เป็นภาพลูกครับลูกชายลูกสาว
อ๋อสองคน
ใช่ใช่หันหลัง
ใช่ไหมก็ถ่ายทอดออกมา
ครับครับ
หันหลังใช่ไหมฮะ
หันหลังครับหันหลัง
หันเลยหันหลัง
หันหลังครับ
ใช้เทคนิคเดียวกันหมดแต่ว่าขีดเป็นวงกลม
เทคนิคเดียวกัน ก็วิธีการจริงๆก็แค่ ระนาบของไอตัวสีอะมันก็จะต่างกันแล้วก็เม็ดที่มันเล็ก
อืม
ใหญ่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือมันมองเห็นเหมือนเป็นวงกลมวงกลมวงกลม
ครับครับ
ใช่ครับสวยครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ภาพลูกเหมือนกัน
ครับภาพลูกครับ
อันนี้เป็นลูกชายลูกสาว
ลูกชายลูกสาวแต่ว่าลองทดลองให้มันมีการทับซ้อนของภาพนะครับมีเบลอมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อืม
ครับ
สวยนะครับภาพ
อ๋อครับ
พอยิ่งหันกล้องมันยิ่งชัด
ครับ
ก็คือเน้นตรง portrait ออกมาส่วนตัว
portrait ครับ ครับ
background ก็มันก็สร้าง background ได้เนาะ
ครับได้ครับ
สร้างน้ำหนัก background ได้เออสวยเท่เท่ครับเท่ส่วนอันนี้เป็น
อันนี้ก็
ภาพจากการ์ตูนเนาะ
ครับ พี่น่าจะรู้จักคอบร้า
เขาบ้าข้างๆเอามาล้อกับ
เห่าไฟสายฟ้า
งานของพี่เซฟเลยพี่เซฟบอกใช่ไหมอันนี้เขาบ้ากำลังต่อสู้
ครับ ครับ จริงๆมันเป็นจากท่าโพสเวลาเปิดพวก เหมือนผมเอาภาพเหมือนพวกภาพ cover ของมังงะฮะยุคนี้เขาเรียกมังงะเนอะยุคเราเรียกการ์ตูนแต่เดี๋ยวนี้เรียกมังงะคือเดี๋ยวนี้เขาเอามา
ครับผม เรียกการ์ตูน
reprint ใช่ไหมครับมันก็เลยเอาท่ามาจัดองค์ประกอบมาอันนี้ผมทดลองด้วยกันเหมือนเอามาจัดองค์ประกอบเพิ่ม
ครับผม
นะครับแล้วก็มาทำเม็ดให้มันดูต่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับผมก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
สวยนะแล้วก็โทนไปเข้ากับพี่เซฟพอดี
ครับ
ไม่ได้เตรียมมาก่อน
ไม่ได้เตรียมมาพอดีผมว่าผมกับพี่เซฟเราคนรุ่นเดียวกันเราโตมากับ
รุ่นเดียวกัน
อะไรแบบเนี้ยเราว่าตื่นมาก็รอดูการ์ตูนเนาะมันมีไม่กี่อย่างใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
การ์ตูนก็มีไม่กี่เรื่องให้เลือกครับ
ใช่ อ่าก็ได้ดูก็เลย
ก็ได้ดูมันก็โตมากับพวกนี้แล้วการ์ตูนที่ฮิตก็จะคนเด็กก็จะรู้จักอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ชอบเหมือนกันด้วยใช่ครับ
ใช่ใช่ครับใช่
เขาบ้าก็เป็นการ์ตูนผู้ชายเนาะเออ
ตัวผู้ชายเพราะจริงๆผมอาจจะไม่ทันเท่าไหร่พอดีมันเป็นอาจจะโตผมนิดนึงพอดีคุณน้าอะไรแกชอบแล้วแกก็พูดเราก็
ใช่
เคยเห็นอะไรเงี้ยนะครับ
อืมดีครับเยี่ยมครับ
ครับผม
ได้ครับอันต่อไปอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้สวยเชียว
ครับ อันนี้ก็ ถ้าอันนี้ทดลองให้มันเม็ดมันใหญ่ขึ้น
มาใหญ่ขึ้น
อันนี้เป็น อันนี้ผมชอบมากก็คือคินนุกุแมน
อีคูแมน
คินนิกุแมนครับ
เป็นเหมือนเป็นตัวหน้ากาก
เป็น หน้ากากไอคินนิกุแมนที่เป็นนักสู้อะไรเงี้ยครับมันเมื่อก่อนมันดังมากตอนช่องเก้าการ์ตูนอะไรเงี้ย
อ๋อ เนี่ยในกล้องมันออกเป็นหน้ากากลีๆออกมา
ใช่ครับ
อ๋อเป็นลักษณะนี้แล้วเม็ดก็ใหญ่ขึ้น
ครับผม ครับ ครับครับ
ก็คือสร้างได้เหมือนกัน
ครับผม
ได้ครับสวยส่วนอันนี้
อันนี้เป็น <coughs> เคนชิโร่ครับเคนชิโร่
เออ
อันนี้ ผมลองให้
มันซับซ้อนขึ้นนะภาพ
อยาก ให้มันมีความนามธรรมขึ้น
อ่า
งานผมมันมีเรื่องของจริงๆมันมีความคิดเรื่องของ realistic กับ abstract
ครับผม
นะฮะมันจริงมันมีความคิดที่เบื้องหลังอยู่คือว่าเอ๊ะความจริงอะมันคือตรงไหนกันแน่ ความจริงคือระยะไหนที่เราเห็นเรามองระยะใกล้มันไม่ใช่ภาพนี้แต่มองระยะที่มันถูกต้องมันจะเห็นเป็นภาพ
อืม อ่า
แต่กลับไปมองใกล้ทีมันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันมีความรู้สึก
ใช่คือภาพนี้มันจะต่างกับที่ไล่มาเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ด้วยเป็นเพราะมันมี detail หรือ อะไรหลายๆอย่างคือในกล้องอ่ะมันเห็นเลย
ครับ ครับครับ
ก็คือเหมือนมันแน่นมากแล้วก็ตัว
ครับ
space มันไม่ค่อยมีเหมือนภาพอื่นแต่ว่าเป็นมี
ครับ
detail เป็นภาพที่มี detail
ครับ
ได้ครับแล้วก็อันข้างหลัง
อันนี้ก็
ครับผมขอพูดเลยครับ
ครับผม อันนี้ก็ เคนชิโร่เหมือนกันครับ
เคนจิโร่เหมือนกัน
เคนชิโร่นี่
โอ้สวยกำลังนั่งคุกเข่าเนาะ
ครับ
คุกเข่าข้างหนึ่งประมาณ
ใช่ครับภาพเหมือนภาพ iconic ของเคนชิโร่อะฮะจาก cover หนึ่งของเขาครับผม
อ่า อ๋อถ้าเกิดไปดูโมเดลก็จะหุ่นตรงนี้เลยอยู่ในท่านี้
ครับ ครับ
ได้สวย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 แล้วก็ข้างหลังอีกรูปหนึ่งเป็น
ครับ ครับ อันนี้ก็ เจ้าหนูสิงห์นักเตะนะฮะซึบาสะกัปตันซึบาสะ
ซื้อภาษาอ๋อ
ครับ
ที่กำลังเลี้ยงบอลอ๋อเห็นละเห็นละถ้าในกล้องนี้มันเห็นเลย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
กำลังเลี้ยงไต่ขอบโลกที่เขาบอกครับส่วนโค้งของโลก
ใช่ ใช่ใช่ครับ
สวยเออเยี่ยมครับสวยสวยได้ครับส่วนอันนี้
ครับ ครับผม ครับ อันนี้ครับ
ผมสนใจธนบัตรอะทำได้ไงอะ
ธนบัตร ครับธนบัตรก็จริงก็วิธีเดียวกันแต่ว่าก็เป็นการช่วงทดลองว่าไอ้เม็ดที่มันเล็กขึ้น เม็ดของไอ้ตัว
ครับผม
ดอทของการเพ้นท์อ่ะที่มันเล็กแล้วก็เรียงตัวอย่าง ถี่ขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่า
เออ
มันก็ จะมีความคลุมเครือของว่าเอ๊ะมันจริงๆเราจำได้เพราะมันเป็นฟอร์มของธนบัตรใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
มันก็ไม่มีจุดไหนที่รู้สึกว่ามันชัดอ่ะมันเป็นความเบลอๆ
ใช่แต่มันดูไกลๆมันสวยแล้วก็มันรู้ว่าเป็นธนบัตรฝรั่งด้วย
ใช่ไหม ครับ ครับ
รู้ว่าเป็นดอลลาร์
ครับ
อ๋อจุดก็อันนี้ก็ผ่านการทดลองมาด้วยเนาะว่าเออเราต้องทำแบบนี้แบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ส่วนข้างล่างนี้เป็นลู
ลูกสาวครับ
กสาวเหมือนกัน
ครับลูกสาวด้านหันข้าง
อยู่ ในอ้อมกอด
ด้านหลัง จริงๆอยู่ในจริงๆอ่ะต้นฉบับเป็นภาพที่หันหลังอยู่
โอ้
มองไปที่ทะเล มองไปที่ทะเลครับครับ
อ๋อ สวยสวยสวยส่วนอันนู้นก็เป็นหน้ากากเสือเหมือนกัน
ครับ ครับหน้ากากเสือครับ
แหมมันจบที่เดียวกับพี่เซฟ
ครับ
สวยนะครับหน้ากากเสือแล้วก็
ขอบคุณครับ
ล้อกับของพี่เซฟคือเทคนิคต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่า
ครับ
ความทรงจำและเรื่องราวมันเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับก็ผมว่า ผมเป็นคนที่ เพลิดเพลินกับการทำงานเหมือนเวลาเราทำงานในการทำงานศิลปะบางทีมันก็ เหมือนกับเรา หลุดไปอยู่ในโซนหนึ่งที่เหมือนเราฝังตัวไปกับ
อืม
กระบวนการการทำงานนะฮะผมเลือกเทคนิคนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคที่ผมทำเอาไว้เมื่อตอน เรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆมันเหมือนมันไอเทคนิคเนี้ยมันจริงๆแล้วมันทำได้ช้า
อืม
มันทำได้ช้ากว่าเพื่อนๆเลยเวลาถ้าต้องทำอะนะฮะเพื่อนอาจจะได้ไป3ชิ้น4ชิ้นแล้วเรายัง
ครับ ยัง
เพิ่งได้ชิ้นเดียวใช่ไหมฮะมันผม แล้วก็ทดลองทำวิธีแบบนี้มาก็จนเรียนจบแล้วก็วันนี้ก็พอกลับมาทำอ่ะมันเหมือนมันเป็นช่วงของการแบบ ย้อนกลับไปหาตัวตนย้อนกลับไปหาว่าเราโตมายังไงเราผ่านโลกมายังไงอะไรเงี้ยนะฮะก็ถ้าพูดถึงงานการทำงานมันก็ทำกระบวนการทำการงานของผมกระบวนการทำงานอ่ะ มันสำคัญพอๆกับผลลัพธ์ของงานที่ออกมาใช่ไหมครับคือเวลาเห็นงานออกมาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขว่ามันเป็นภาพที่
อื ม
คนดูแล้วก็เอ๊ะภาพนี้หรือเปล่ามันใช่ไม่ใช่ทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกัน
อ่า
ในกระบวนการการทำงานของผมอะผมก็มีความสุขกับการทำเหมือนกันเหมือนเราเข้าไปอยู่เหมือนเราพูดเหมือนเรานั่งสมาธิอะ
ครับผม
มีโฟกัสตัดสิ่งทุกอย่างออกอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นกระบวนการทำที่ทำให้ผมแบบ เต็มอิ่ม
ได้ครับคุ้มค่าครับ
ครับผม คุ้มค่า
ใช้เวลา นานนิดนึงแต่
ครับ
ภาพออกมาเป็นเอกลักษณ์ของเราเนาะแล้วเป็นวิธีการที่โอเคเราเลือกอ่ะคนอื่นเขาอาจจะไม่อยากทำอย่างเราว่ามันวุ่นวาย
ครับผม
มันหลายขั้นตอนอย่างที่บอกได้ครับเชิญชวนคนมาดูภาพของจริงนิดหนึ่งนิทรรศการครั้งนี้
ครับ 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 ครับ
จัดที่ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงครับผม
ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูงานนิทรรศการ ครับชื่อว่า The Persistence of After Image นะครับก็จัดที่ Explode Gallery นะครับก็คืออยู่ย่านจรัญสนิทวงศ์แถวบางอ้อนะครับผมก็ข้างล่างมีร้านอาหารข้างบนเป็นแกลเลอรี่นะครับก็อยากชวนทุกคนมา
ครับผม อ่า ครับผม ครับผม
ดูงานนี้
จัดแสดงถึงวันไหนเอ่ย
ครับ จัดแสดงถึง31ตุลาคมนี้ครับผม
ตุลาคมนี้เองนะ
ครับผม
เวลาที่จะขอก็ไงก็รีบมาชมกันขอบพระคุณมากครับขอให้งานประสบความสำเร็จครับขายได้ทุกภาพนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวยสวย